ครับสวัสดีวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับ มื้อนี้มาขายข้าวเด้อพี่น้อง นะครับเอาข้าวมาขายมื้อนี้ มาเบิ่งว่าสิได้กิโลจักบาทเนาะพี่น้อง ข้าวทั้งเบิดสามสิบ สามสิบสองกระสอบ สิได้โลจักบาทมาเบิ่ง นะครับ อ่า ขึ้นป้ายไว้สิบห้าบาทห้าสิบ อ่าเดี๋ยวซูมให้เบิ่งสิบห้าบาทห้าสิบบ่ค่อยชัดปานใดเนาะพี่น้อง อ่า เดี๋ยวกำลังสิมาเจาะข้าวเนาะ สิบห้าบาทห้าสิบเนาะเพิ่นขึ้นป้ายไว้เดี๋ยวเพิ่นสิมาเจาะข้าวว่าสิได้กิโลจักบาท ครับ ได้เงินทั้งเบิดสองหมื่นหกร้อยสิบเก้าบาทครับ เบ็ดเสร็จ ครับ